สวัสดีค่ะ In On at TV กับปริยพรทรัพย์แสนยากรค่ะ หลายคนคงคุ้นเคยกับการใช้ Google Street View เพื่อใช้ในการศึกษาเส้นทาง หรือว่าวางแผนการเดินทาง ซึ่ง Google ก็ได้เปิดบริการใหม่ Indoor Street View ที่จะบันทึกภาพภายในตัวอาคารให้เราได้ดูกันแบบ 360 องศาค่ะ
การใช้งาน Indoor Street View ก็เหมือนกับ Street View กลางแจ้งค่ะ ดูในคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือจะเพิ่มเติมอรรถรสดูผ่านแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน ที่ปรับดูแบบ VR หรือ Virtual Reality ได้ แค่ขยับโทรศัพท์ หรือจะดูผ่านแว่น VR เพิ่มความสมจริง มีแถบกดเลือกชั้นในตัวอาคารสำหรับในประเทศไทยนำร่องกับสถานที่สาธารณะอย่างห้างสรรพสินค้า เช่น ห้างชั้นนำติดแนวรถไฟฟ้าอย่าง DM Quartier Terminal 21 สยามพารากอน ส่วนในต่างจังหวัดอย่างเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่ เชียงราย รวมทั้งสิ้น 15 แห่งค่ะ และเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนมีการตกแต่งหน้าร้านใหม่ เจ้าของร้านค้าในห้างก็สามารถเปลี่ยนภาพ Street View ได้เองผ่านแอป Street View ซึ่งโดยปกติผู้ใช้งานทั่วไปสามารถอัปโหลดภาพถ่าย 360 องศา พร้อมพิกัดของสถานที่นั้นๆ ได้อยู่แล้วค่ะ Indoor Street View นี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการระบุแหล่งนัดพบได้ชัดเจนขึ้น รวมถึงการศึกษาสถานที่นั้นได้อย่างทั่วถึง ใช้ประกอบการตัดสินใจเป็นอีกเครื่องมือใช้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ
ภาพ 360 องศาเป็นการเพิ่มข้อมูลให้เขามั่นใจมากขึ้น เห็นบรรยากาศชัดเจนมากขึ้นว่าเขาจะไปที่ร้านนั้นเหมาะควรจะไปไหมสำหรับในตัวร้านค้าเองครับก็จะได้ประโยชน์ในการว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแพร่ให้คนรู้จักร้านของเรามากขึ้นนะครับทั้งคนในประเทศและคนต่างประเทศครับ
โดยอุปกรณ์ที่ Google ใช้ในการบันทึกภาพถ่ายในตัวอาคารเรียกว่า Google Street View Trolley ที่จะมีกล้องติดอยู่ด้านบนที่หมุนได้ 360 องศา วัดระยะห่างของแต่ละจุดด้วยระบบเลเซอร์ ทำการบันทึกทุกๆ 3-5 เมตร ลากเข็นไปทุกชั้นทั่วทั้งตึก แต่ถ้าใครเห็นเครื่องนี้เข็นมาใกล้ๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีภาพเราดังไปทั่วโลก เพราะ Google เขาทำการเบลอหน้าเรา และสิ่งที่เป็นความส่วนตัวออกให้ค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาเป็นเงินเป็นทอง จะไปไหนมาไหนก็ต้องวางแผนดีๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการเดินหลงนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ